พวกเราทุกคนกำลังปลดปล่อยพลังงานซึ่งกันและกัน เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวของกันและกัน สวัสดีค่ะ เจอกับโค้ชมนคนคิดบวก โค้ชมนลูกอีสานหลานย่าโม แบ่งปันข้อคิดเคล็ดลับดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้กลายเป็นคนสำเร็จได้ไวขึ้น เมื่อมีการปลดปล่อยพลังงาน ไม่ว่าเขาหรือเรา เรากำลังส่งผลกระทบต่อกันและกัน จิตใต้สำนึกก็กำลังเรียนรู้ซึ่งกันและกันเช่นเดียวกันค่ะ ความเชื่อที่จำกัดก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ฉุดรั้งพลังงานของเรา สิ่งที่คุณเคยดึงดูดมาในระดับจิตใต้สำนึก หรือสิ่งที่คุณเป็น คุณเองก็เป็นสาเหตุของตัวมันเอง และเมื่อเรารู้แล้วว่าเราเป็นสาเหตุของทุกเรื่องในตัวเรา และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกในการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกให้มันบ่อยๆ เพราะจิตใต้สำนึกจะให้มากและมากกว่าเสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ จงฝึกการโฟกัสในแต่ละวัน จงใช้ชีวิตทุกวันราวกับว่ามีปาฏิหาริย์ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบปาฏิหาริย์ เขามักจะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองขาด สิ่งที่เป็นปัญหา สิ่งนี้เลยเป็นสิ่งที่มันส่งผลให้คนเหล่านั้น มีแต่โฟกัสกับสิ่งที่เขาขาดหรือเป็นปัญหา และมันจึงบ่งบอกถึงความขาดแคลนนั่นเอง การไม่มีจึงทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เคยโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ เพราะมันยากเกิน มันยากที่จะเชื่อ มันยากที่จะคิดถึง เพราะเขาไม่ได้เอาอารมณ์ เอาความรู้สึก เอาพลังงานไปอยู่ที่จุดนั้น จุดที่เป็นผลลัพธ์ จุดที่เขาต้องการอย่างแท้จริง เมื่อคุณไม่มีการผ่อนคลายทางด้านจิตใจ ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณยังตกอยู่ในภวังค์ อยู่ในห้วงสภาวะอารมณ์ กับความขาดแคลน หรือกับปัญหาที่คุณเจอ เมื่อคุณไม่สามารถตั้งจิตหรือตั้งความตั้งใจของคุณ ต้องการของคุณที่เป็นผลลัพธ์ ให้อยู่ในสภาวะจิตที่คุณผ่อนคลายได้ คุณก็ไม่สามารถทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้น หรือทำมันอย่างยิ่งใหญ่ได้เช่นเดียวกัน เพราะคุณไม่ได้โฟกัส การโฟกัสมีอยู่สองแบบ คือ การทำมันแบบ 100% และการไม่ทำมันเลย ดังนั้นถ้าคุณจะทำอะไรบางอย่างแบบไม่เต็มที่ 100% คุณก็อย่าทำมันดีกว่าค่ะ เพราะผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้น มันก็ไม่เกิดขึ้นอยู่ดี แม้ว่าคุณจะตั้งใจทำ 80% 50% ผลลัพธ์ออกมาก็เป็นศูนย์อยู่ดี ดังนั้นคุณมีทางเลือกอยู่แค่2ทาง และส่งแรงดึงดูดให้มันเกิดขึ้นกับผลลัพธ์ของคุณได้แค่ทำมันสุดๆไปเลยแบบ 100% กับไม่ต้องทำมัน จงใส่คุณค่าของคุณเข้าไปในเป้าหมายในผลลัพธ์ที่คุณต้องการ แล้วมันจะเกิดแรงดึงดูดแบบไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะ ให้ตัวเราเองเห็นผลลัพธ์ของตัวเอง เห็นเอาคำในอนาคตตลอดเวลา จงฝึกจิตให้ จิตใต้สำนึกของเราสื่อสารในทันทีและคิดเสมอว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหากคุณไม่ตั้งใจ ที่จะให้มันเกิด หมายถึงทุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีความบังเอิญ มันมีแต่การจงใจสร้างมันเท่านั้น